ว้าบ โอเค วันนี้ก็อยู่ผม BossPC ก่อนจะไปดู 3 เครื่อง 3 ตายกัน เรามาดูการ์ดจอเข้าใหม่กันก่อนดีกว่า อันนี้คือ 3070 Ti จาก XLR8 เป็นตัว 3 พัดลมครับ ประกันได้เหลือ 2 ปีกว่า ไม่มีเกลือ ไม่มีสนิม มีฝุ่นบางๆ ตามสไตล์การ์ดจอมือ 2 แผ่นฟงแผ่นฟินมีแค่ฝุ่นบางๆ เกาะแกะแค่นั้นนะครับ แต่สภาพโดยรวมไม่มีเกลือ ไม่มีสนิมแถมให้แน่นอนนะครับผม แผ่นตรงนี้เนียนวับอย่างนี้เลย แผ่นเพจด้านหลัง ตรงนี้น็อตตรงนี้ยังไม่เคยแกะนะครับ การ์ดจอยังไม่เคยแกะนะ ถ้าการ์ดแกะมาผมไม่รับอยู่แล้วนะครับ แผ่นตรงนี้เงาวับอย่างนี้เลย ไม่เกลือไม่หนิม แล้วครบกล่องอย่างนี้เลยนี่ นะครับ ตามนี้เข้ามาแค่ 15 ใบนะครับ ดังนั้นแล้วคุยที่แอดมินราคา ไม่ว่าจะ ขายแยกหรือว่าสั่งประกอบ คุณจะได้การ์ดจอสภาพกิ๊บกิ๊บทั้งหมด เพราะว่าเราไม่เอาแบบการ์ดจอกระเลวกระล่ามาขายให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นแล้วซื้อการ์ดจอมือ 2 ที่ BossPC สบายใจได้เลยนะครับผม 3 เครื่อง 3 ตายวันนี้มี Diamond ครับ มี IT Sonas ครับ มี IT Sonas Vampire ครับ แล้วก็มี IT Sonas XS สีดำนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาไล่ทีละเครื่อง เอาเครื่องหนักสุดก่อนดีกว่า เครื่องนี้น่าหนักสุดแล้วสำหรับ 3 เครื่องวันนี้นะครับ เครื่องนี้จบอยู่ที่ 16,900 เฉพาะเครื่องนะไม่รวมจอ 16,900 เนี่ยคุณได้ Ryzen 5 4650G Pro นะเป็นตัว Pro นะ 6 Core 12 Thread On Board Vega 7 RAM 16 GB ครับ DDR4 bus 3200 จาก Brilliant ครับ M2 ครับ เป็น NVMe จาก Hisense ครับ Read Write ที่ 3,000 เมกความจุ 256 GB มาพร้อมกับเมมบอร์ดเป็น A520M จาก MSI ครับ การ์ดจอครับ GeForce RTX 2060 ครับ เป็นตัว 3 พัดลมนะ เป็นตัว6 จิกจาก iGame นั่นเอง Z Power ครับ หรือว่า Sigma Tech นั่นเองนะครับ 600 วัตต์ Power Supply ครับ เคสเลือกได้เลยนะ 20 กว่าแบบ ทุกอย่างในเครื่องของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ 2 นะครับ ประกันร้านให้ 3 เดือน จบตามนี้นะ 16,900 บาท เครื่องต่อไปครับ เครื่องนี้ 16,400 16,400 ต่างจากเครื่องเมื่อกี้แค่การ์ดจออย่างเดียว การ์ดจอตัวนี้จะถูกกว่า 500 บาท ได้เป็น GTX 1660 Super เป็นตัว6จิก2พัดลมตามนี้ 16,400 16990 แต่ได้ RTX 2060 ดังนั้นแล้วพิจารณากันดู เคสเป็นของ IT Sonas Vampire เปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่ม ข้างบนตรงนี้กดค้างไว้ 4 วิไฟดับเหมือนกันนะครับ ใหม่หมดเหมือนกันประกัน 3 ปี การ์ดจอมือ 2 ประกันร้าน 3 เดือนเหมือนกันนะครับ ต่อมาเซตนี้ เซตนี้เป็นโปรรวมจอนะครับ จ่าย 15,000 มีทอนครับ เพราะว่าเครื่องนี้ครบชุดเครื่องรวมจอแค่ 14,990 แค่นั้นเอง 14,990 ครับ สเปคจอก่อนเลยนะพูดสเปคเครื่องมาเยอะแล้ว จอตัวนี้เป็น MSI 24 นิ้วนะครับผม 75 Hz เป็นจอโค้ง Full HD 1920คูณ1080 ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวตามนี้นะครับผม อ่ะ สเปคตัวเครื่องครับ Ryzen 5 4650G Pro นะ 6 Core 12 Thread Turbo 4.2 GHz ครับ การ์ดจอเป็น Onboard Vega 7 นะครับ แรมเป็น 16 GB ครับ DDR4 bus 3200 จาก Brilliant ครับ M2 NVMe ครับ จาก Hisense ครับ Read Write ที่ 3,000 เมกความจุ 256 GB นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับเมมบอร์ดเป็น A520M จาก MSI นั่นเอง Power Supply Sigma Tech เคสตัวนี้เป็นของ IT Sonas Diamond พัดลม 6 ตัวเต็มระบบอย่างนี้ฝาข้างเป็นอะคริลิก ฝาหน้าเป็นอะคริลิก ไม่สามารถเปลี่ยนไฟหรือว่าปิดไฟได้นั่นเองอ่ะลองเอาให้ดูครบเซตมันน่าเล่นยังไง 14,990 อนาคตมีงบนี่มาเพิ่มการ์ดจอแบบนี้ อย่างเขาเฮ้ยนี่มาเพิ่มการ์ดจอแบบนี้นะซื้อแบบนั้นไปเล่นก่อนได้ ผล test ผมมีให้ดูอยู่ใน YouTube หาผล test ไม่เจอเนี่ยทักมาที่แอดมินอย่าเพิ่งตัดพ้อว่าเอ้ย onboard Vega 7แม่งเล่นเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย ดังนั้นแล้วมาถามแอดมินก่อนว่ามันเล่นอะไรได้บ้างเดี๋ยวแอดมินจะส่ง ผล test ที่ผมเคย test เนี่ยให้ลูกค้าดูอ่ะจบ 3 เครื่อง 3 ตายวันนี้ซื้อไปก่อนแนะนำให้ซื้อไปก่อนได้นะ3เครื่อง 3 ตายวันนี้ จบแล้วนะครับผมใครอยากได้อะไรอยากได้คอมแบบไหนก็ทักมาได้เลยยินดีให้บริการนะครับแล้วก็เรื่องบริการหลังการขายไม่เป็น2รองใครแน่นอนแอดมินตอบแชทตั้งแต่2โมงเช้าถึงตี 3ในทุกๆวัน อุปกรณ์ทั้งหมดของร้าน BossPC เสียเปลี่ยนสวนทุกกรณีไม่ต้องรอเคลมเป็นเดือนๆอันนี้คือบริการหลังการขายที่หลายๆร้านทำไม่ได้ไม่ได้ขิงนะแต่เขาทำไม่ได้จริงๆมีร้านผมทำได้น่าจะที่เดียวหรือเปล่าก็ลองไปสืบๆดูนะครับก่อนจะซื้อคอมถามราคาเป็นเรื่องที่1ครับเรื่องที่2คุณก็ลองยับถามบริการหลังการขายว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาบริการหลังการขายไม่เหมือนกันอยู่แล้วดังนั้นแล้ว เอาบริการหลังการขายมาจับคู่กับราคาด้วยอย่าไปมองแค่ราคาอย่างเดียวฝากไว้ด้วยจาก BossPC ครับ